มาครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ฮะเดี๋ยวไปกระชับมิตรกับน้องพลนะ เรียกว่าส่งดาวมาครบนะครับก็เหมือนเดิมครับหนึ่งหนึ่งลงช่อง นะครับไม่รู้ว่าแต่วันนี้ผมตั้งใจมาเล่นเปิดโหม่งนะเพราะว่ามีคุณผู้ชมขอมาว่าอยากเห็นแบบเปิดโหม่งนะก็วันนี้ผมเซตมาแล้ว นะครับเป็นกิ๊กซ้ายนะครับเบคขวาแล้วก็หน้าเป้าเป็นมอเรนเตสบอกแล้วไม่รู้ว่าวันนี้จะโหม่งได้หรือเปล่านะอัปเดตแล้วด้วยครับ มานี่ฮะหนึ่งสามแปดห้านะ มาครับ นี่เลยที่ผมบอกไว้นะประมาณนี้ครับชุดโอเค โอ้ได้อยู่นะมา นิดหนึ่งนะเวลาก็ประมาณนี้นะเจ็ดนาทีจุดโทษนะครับ ว้าวแผนเดิมที่เล่นในสตรีมเลยเนี่ยนอกรอบก็ชุดเดิมเลย นะครับนอกรอบชุดเดิมเลยนะสำหรับน้องพลนะ เดกิอาร์เดลิกวารานรูดิเกอร์เนี่ยผมว่าปึก นะปึกมากๆนะโดยเฉพาะรูดิเกอร์เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆนะ หน้าเป้าก็ ฟานบาเทนเหรอ เอาแล้วฮะฟานบาเทนอีกแล้วนะคือชอบเล่นจัดอะนะครับพลเนี่ยชอบเล่นฟานบาเทนจัดอะเวลาเจอผมมันยิงทุกครั้งเลยนะมากูฟานบาเทนนะครับ มาสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันก็สามารถไปเล่นได้นะครับในสตรีมไม่ใช่ในสตรีมอะไรนะครับในสตรีมทางเพจนั่นเอง นะครับ ลิงก์ก็อยู่
Well, we have the most perfect day for you.
ใต้คลิป เลยนะครับสำหรับที่ อยากเล่นด้วยกันนะ
A warm hello in every sense of the word.
ครับลองเล่น ได้นะ
The sun is out and football has
มาเบาเสียงนิดนึง ครับ เสียงน่าจะดังเกินไป มาครับ
a special place on this most idyllic of days.
มอร์เดนเต้วันนี้แบบเน้นเปิดโหม่งก่อนนะออก ข้างอย่างเดียวนะอาจจะ
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
ไม่มีทำชงทำจิ้งน้อย หน่อยนะครับไปเลยครับ ผม ขอแบบ เอ้ยเอ้ยโหกระตุกนิด นึง
The scene could not be more beautiful.
โห เรียบร้อยครับรูดิเกอร์สวยมา
The pitch looks terrific.
corner kick ก่อนครับ
The players are ready to get started,
ถือว่า ได้อยู่นะ เกือบได้เปิดนะคือกิ๊ก
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
เนี่ยผมว่าเปิดโคตร ดีแล้วก็แบ็คขวาก็เปิดโคตรดี มาลูกสูตรสักหน่อยครับเดี๋ยวผมจะ ให้เบ็คปั่นนะ
This place simply a monument to the game.
วิ่งครับคาร์ลอส เฮ้ยโหกด
So much prestige, so much pride, so much passion
ทำไมมันมาอย่างนี้เนี่ย เอาไหม ไปก่อน
wherever football is played here.
คาร์ลอสรอกลับมา แคมเบลโอ้โห
If you did just miss it, we are up and running already.
ขอแบบ อือหื อน่ายังได้อยู่นะ มา มากดดันต่อเนื่องฮะ
The Dutch have a, a great heritage of producing some of the most talented strikers, and this one has it all.
ต้องรีบยิงนะแคม เบลคือเป็นกองหลัง นะ ถ้าเสียบอลนี่อาจจะพลาด มา
The one and only
เหมือนเดิม
Marco van Basten. A scorer of outrageous goals.
สวยเอ้าโอ้โหทำไมตัวนี้มาวะ
You played against him, Jim?
มาครับ
No,
แคมเบลโอ้ โหแคมเบลตัวโม่งไงเนี่ยสวยคาร์ลอสบอกขอเต็มอืมยังปะมา
maybe just as well.
มา นี่คาร์ลอสบ่นเล็กน้อยนะ มาครับ corner kick กันต่อ เนี่ยจ่ายมาช่องนี้แล้ว ยังติดบล็อกครับ ไม่รู้ว่าติดบล็อกใครนะเบอร์สิบสามนะ มาไม่เอาละครอสเลยนะ โยนมา โอ้โอเคมาแล้วครับผม เปิดโมงไหมล่ะมอ เรนเตสใช่ไหม
Some of the best managers I played
มอเรนเตสครับผมจาก
insisted on starting games because he knew to go on.
มาดริดนะครับคน นี้
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who is primed for more.
เอา เรื่องครับหนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ เบรกครับเนี่ยครอสเข้ามาแล้วถมมันเลย ฮะตอร์ปิโดหรือเปล่า
He really does look at it.
มาครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Oh, super header, wonderfully acrobatic.
นี่ฮะเบรก ครอสมาท่าประจำของ
He had a choice of trying to volley that or get his head to it, and I'm pleased to say he took the right option.
เขาครับแล้ว นี่ ฮะโถมมะ ม่วงฮะ เรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนแล้วนะครับสวยงามนาทีที่เจ็ดเท่านั้นครับ
That's a great goal.
มอเรนเตสครับ
Well, that has certainly made things interesting.
มาที่เมาส์คนบอกทีเด็ดลูกเขียวอ่ะทีเด็ดลูกเขียวอ่ะพี่ แล้วมาแล้วครับ
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด ยกมายังติดสวยถึงวะโอเคใจเย็นเบค ตัวในแลม
Lampard.
แลมพาร์ดคาฟูโอ้จ่ายติด
Cafu.
แล้วมาครับฟาร์มาเทนไปจะคาดพรายกระซิบนะศูนย์หน้าของน้องพลนะนี่แหม่มีลงมีหลบสวย
Sancho.
ฟิลโฟเดนด้วย ตอนซานโชครับโทมัส เดี๋ยวซานโชใช้ก้อย
Sancho!
สวยงามบีเตอร์เช็ค โอ้เตะมุมเหมือนกันว่ะ ซานโชเนี่ย มีภาพช้าอยู่แล้วนะครับไซ ก้อยครับเช็คต้องแบบออกโรงออกแรงนะ มาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ แล้ว บ็อกบาบ็อกบาด้วย โยนมา เฮ้ย
Great leap!
โอ้โห เอาคืนนะฮะ
Really well taken goal.
มาโกฟามาเท นครับ
They are right back in business.
นี่ฮะวิ่งมาขอ นี่วิ่งมาอย่าโอ้โหเช็ดรองเท้าด้วยครับผมเผาบ็อกบา
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
เผาบ็อกบา ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นาที ที่สิบสี่
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
เท่านั้น โอ้เปิดไปตรงกลางครับแล้วอื
He gave it everything he had.
อ แคมเบลเหรอ แคมอ๋อไม่ใช่น่าจะเวียร่านะ ไม่ได้กระโดดเลยครับเวียร่าฮะ นี่ฮะฟานมาเทนกระโดดไม่ถึงนะ เวียร่าครับโดนหม่งคืนว่ะแล้วนี่ไงเช็ดรองเท้าอย่างสะอาดอ่ะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่ว่าอย่าลืมนะทีเด็ดลูกเขี่ยครับไป
And that has added a whole new complexion to the game.
ไปก่อน วิ่งไปก่อน มอเรนเตส
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
โอเคไม่ ได้ว่ะเปิดหม่งแล้ว กัน โอเค
Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring,
รอแป๊บ แรมรอแป๊บวิ่ง ก่อนส วย มาครับผมขอเปิดหม่ง ออนไลน์หน่อย
but you still have to take your chances.
เบค โอ้ยสไลด์ทันนะ
Brilliant.
เอาเรื่องว่ะรู้ทันปะเนี่ยว่าผมจะเปิดโมงเนี่ยรู้แน่เลย มาครับ
Beckham, the regular corner taker.
ไม่ต้องมีลูกสูตรแล้ว โอ
Gets up to head it!
้ ย จะแก้ตัวครับปติเวียร่า
Try. The outcome could so easily have been different.
ครับ นี่ฮะเบค โยนมา
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
โอ้ ถือว่าได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นอยู่มา หาเปิดโมงนะเกมนี้เน้นเปิดโมงก่อนนะครับผม เดกยาครับ นี่ต่อบอลสู้ด้วยครับหลังสามนะ
Varane tries to get it forward quickly.
มาเลยครับ โอ้เบิ้ลไวโอ้เปลี่ยนแกนสวยมากมาแล้วจะดอนซานโช
Sancho.
มาโกฟานมาเทนเบิ้ลไปแล้วหลุดมา แล้วครับฟานมาเทนเข้าขวาโอ้โห
Hasn't picked him out. Gets the better of his man.
อือหือ โอเค
And he's cut it out.
ใจเย็น แกะมาก่อนทำมาเทนอย่างแข็งนะเมื่อกี้
Tries lifting it over.
กิ๊ก
Well positioned to make that interception.
โอ้โหดูดิเกอร์ ครับ สวยจัด ซานโชนี่มีคลึงเล็กน้อยจ่ายมาโทมัส
And it's Rosicky.
แล้วไปที่ซานโชอีกทีฮะ สวยแคมเบล ใจเย็นกาก้าตัวนี้มี มาเปลี่ยนแกนครับ
Cafu.
กาฟูใจเย็นใจเย็นสวย แล ม
So midway through the first half, and it is a tight old tie.
ออกข้างก่อน ครับเบิ้ลอีกที วิ่งหน่อยแลม สวยโอ้โหติดแต่ยังได้
Oh, good interception.
ได้ครับผมมาครับเบค
Beckham provides an outlet.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
He won't reach that.
คอสเกิน เบี้ยวออกหลังไปเลยฮะ เดวิดเบคแฮมครับ มา แล้ว ยังไงสวยกาก้า ลงมารับบอลค่อนข้างต่ำนะเกมนี้นะ
Forward it goes.
ริคาโดกาก้านะครับกลางรุก เดี๋ยวมา แล้วครับเมาส์
Cristiano Ronaldo.
เมาส์แทงมาที่ฟานบาเทนแล้วหลุด เข้ามาเจอโซแคม
Someone in the road. It's Van Basten! And yes, it's there!
สอง ประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหคมเกินลูกนี้
And the comeback is complete!
คมเกิน คมเกิน
Oh my goodness, that has ripped the rigging.
ฟานบาเท น นี่โอ้โหล็อกมาแล้ว
The contact was fantastic, right on the places, and it packed a lot of venom for what was a really potent strike.
ซัดได้เลยนะ ฟานบา เทนครับ โอ้ดูอีกทีฮะ ดูครับ นี่ฮะแต่งด้วยซ้ายเข้ามาแล้ว กดขวาอย่างพุ่งฮะ สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วหึงแล้วชาแล้วนี่ด้วยนะชาชูมือด้วยนะ ฟานบาเทนครับพลิกขึ้นนำครับครึ่งแรกครับสองประตูต่อหนึ่ง โอ้ โห
So we have a breakthrough.
มาตั้งกันใหม่ ก่อน
Now, how will things develop from here?
ใจเย็นครับเวลามีนะเจ็ดนาทีเนี่ย
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
แลมพาร์ด เบค
he's always the number one contender, and he's done it again.
สวย คาฟู รอก่อน เยี่ยมโอ้โหยังติดออกมาได้ได้ได้ โอ้โหไม่ได้ครับผม
It's been intercepted, and that will come to nothing.
เฮ้ย ยังไงกิ๊ก สวยอย่างนี้ขอโยนมันหน่อยยังติดดูดิเกอร์ครับ เกือบได้ว่ะซานโช เกือบมีแบบมีหงมีเฮนะเมื่อกี้ส้มลงส้มหล่นนะ สวย ไปก่อนเปิดโมงรอวิ่ง อืมคาฟูวนมา
Ball's loose, who's getting there?
ได้ สวย แลมอืมโดนชนครับ แล้วมาแล้วครับผมเมาส์สวนกลับฟานบาเทนบอกอยู่นี่ อ่าปาดมาครับ ที่โรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
โดเจอกับคา
Pogba.
ฟู
And it's played forward.
โอเคครับคืนหลังมาก่อน
Cafu cuts it out.
ใจเย็นครับเน้นชัวร์ก่อนเน้นชัวร์ก่อนใจเย็นใจเย็น มาครับมาดินี่
Maldini.
เวียร่าครับจ่ายมาแลมพาร์ด
Pard.
โอ้ยังติดฮะ โอ้โหเมาส์ลงมาช่วยด้วยครับ โรนัลโดเข้ากลางสวยครับฟิลโฟเดน เดี๋ยวจ่ายมายังฉลับติดเข้ามาแล้วกาก้าทดสองนาที
Foden.
ยังเป็นของมาดริดครับ โรนัลโด เข้าขวาแล้วกดลูกนี้สวยครับเข้ามือเช็คน่าจะหมดนะ
Cristiano Ronaldo.
เคลียร์นะน่าจะหมดเลยนะ โอเคครับหมดครึ่ง แรกนะครับ
The first half is done.
สองประตูต่อ หนึ่งครับฟานบาเทนแหม
A really good half of football. Three goals
กดแซงสองลูกเลยนะ
one separated.
ถือว่าเอาเรื่องจัดๆครับผมไปดู ครึ่งหลังกันต่อ
And we are up to the break.
ดีกว่านะครับเหมือนเดิมนะ
What a half. It's, it's been pulsating and totally absorbing.
เราจะไม่ต้องแก้เกมก่อนนะ
We're actually headed for a,
สไตล์เดิมครับผมนักเตะยังไหว
a potential classic if this carries on.
อยู่นะเราก็จะ ไม่เปลี่ยนออก
This is insanely good.
นะครับแต่ว่าไม่แนะนำนะลองเปลี่ยนได้นะครับแต่ผมนี่เอ้าถ้างั้นนะคืออะไรเอ่ยน่าจะยังเปลี่ยนตัวเหรอน้องพลน้องรักมา นานแท้ไปไหนวะเนี่ยน้องชายมีแก้กงแก้เกมเหรอหรือว่าจะปรับเป็นเกมรับก็อาจจะมีสิทธิ์นะอาจจะปรับเป็นเทคนิคเกมรับก็ได้นะมาแล้วฮะนี่ฮะมาแล้วปอก บะ
So off we go once more.
มาที่เมาส์อู้แล้วแทงไวมาที่ลูกเคีย
Well, I'm sure the managers talk the talk, but now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk.
โอเคใจเย็นคาร์ล อส โอ เคแกะได้อยู่ มาใจเย็นครับกา ก้า มี โอ้โหยังติดปอกบาครับมาที่โรนัลโดครับซ้ายสุดเลยสวยเบกตอกส้นสวยอีกทีแลม
Lampard.
มอเรนมีเติมครับผมเบก
Morientes plays it out to the flank.
มา ครอสโอ้ โหมอเรนเตสไม่อยู่แต่ขอครอสก่อนละอืมไม่ถึงครับแรงกิ๊กขอแบบ
He's left his man. Been recalled. Tries a shot!
โอ้ โหชนคัน ได้ได้โอ้โหไม่ได้แล้วมาแล้วโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดแล้วฟานบาเทน
Good idea, just poorly executed.
อื ม แม่เกือบหลุดนะมาคาร์ลอสยังติดซานโชครับขึ้นเกมไม่ได้เลยนะ
It's a good run down the right.
ผ่านมาสิบนาทีแล้วนะครับ
Where could this lead?
โอ้โหแล้วซานโชเจอหน่อยเวลาโซแคมเบล อ่ะ
Oh, lots to admire in the run and the defending.
นั่นไงนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำโยนมาอีกแล้วโอ
Up to meet it!
้ยเอาเรื่องว่ะ
Just couldn't turn it in.
ครอสคืนนะ เนี่ย
Well, he certainly got to the ball well enough, but the rest didn't quite come off for him.
เล่น บอลเปิดคืนนะเนี่ย ซานโชฮะเนี่ย เปิดดีด้วยนะเกือบไปอะลูกสามกับลูกสองเนี่ยอะไรจะมาก่อนฮะสามหนึ่งหรือสองสองครับมาใจเย็นนะสวยเออเล่นบอลโด่งอ่ะต้องได้หน่อยมอเรนเตสสวยครับแรงกิ๊ก
Morientes. How about a shot?
แล้วผมอะใจกว้าง อีสปอร์ตจัดมาครับผม
And the finish!
สองประตูต่อสองครับ
He has done it! They have pulled themselves right back into it.
ถึงจะไม่ใช่เปิดมงแต่ก็ได้ อยู่นะครับนี่นี่มามามอเรนเตสครับสองลูกเหมือนกันนะ
Time and space aplenty. He was well aware of
เข้าฝั่งบาเทนเลยเนี่ยใช่ปะ
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the kind of player that should have been picked up then.
สองสองครับ นี่ดีใจ หน่อยนะดีใจหน่อย นะ
It was both careless and costly from the City.
หืม จะอะไรขนาดนั้นนะ จ่ายมาแล้วหลุดแล้วดูฮะแล้วนี่ฮะลื่นยังยิงได้นะเอาเรื่องครับผมสองประตูต่อสองครับ นี่ อีกทีเป็นไงล่ะ เกือบโดนฮะรุยเกอร์เข้ามานิดเดียว นี่ฮะ เอาเรื่อง มา ต่อเนื่อง ฟานบาเทนนะเขี่ยมาที่ลูกเขี่ยเหมือนเดิมหรือเปล่าครับเจ้าพล
This is quite a battle. Yeah, for me, both sides are strong and well-matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
แล้วมาแล้วโด กระตุกเล็กน้อย ฟานบาเท นจ่ายมา ที่ซานโช แล้วไปแล้วครับโทมัส อย่าบอกว่าเปิด
Rosicky.
โอเค
Oh, well defended.
ไปเติมก่อน
That had to be done.
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
Vieira
โอ้โหกิ๊ก
tries to stroke it through.
ถ้าหลุดอาจจะได้ลุ้น รูดิเกอร์ครับยังได้อยู่มงมา ฟานบาเทน ตบมาครับที่โทมัสลูเซตกี้
Played out to the right.
แล้วฟานบาเทนเฮ้ย
Played back in.
เฮ้ยโอเค
And he's there to cut it out.
โอ้เยี่ยมมา แกะได้ครับ กาก้าครับพลิกนิดนึงเดี๋ยวโยนไปก่อนครับเล่นบอลเปิดนะบอกไว้แล้วนะ
Out to the right. Beckham.
สวย แล้ว มีตัวเติม
Beckham
โอ้โห
battling down that right flank.
วนเยอะเกินนะ ยังได้อยู่ โอ้โหไม่ได้ทุ่มไวด้วยมีเปลี่ยนตัวโอเค มา เปลี่ยนตัวใช่ไหม อืมเกือบได้ทุ่มนะถ้าไม่กดพอนี่ผมว่าผมทุ่มไปให้ คาร์ลอสวิ่งนะเมื่อกี้นะ เสียดายเหมือนกันนะอาจจะได้เล่นไวนะ เฮ้ยไม่ใช่คาร์ลอสดิ แม็กขวาผมใครเลยวะ คาฟูปะวะ ลืมแล้ว มา นี่ฮะครบเปลี่ยนมูเซล่าเหรอแทนโทมัสลูเซตกี้นะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะแล้วโรมาริโอด้วยครับแทนมาโกฟานบาเทนครับ เราก็เหมือนเดิมนะสไตล์เดิมครับไม่ต้องเปลี่ยน
Rudiger.
ไม่ต้องเปลี่ยน ซานโชลากขึ้นมา
Sancho tries making a foray down the right.
ซาน โชมองตัวในแล้วจ่ายจริงด้วยครับโกเด้นบอกเปลี่ยนแกนเล็กน้อยเมาส์ เปลี่ยนไปที่โดเลยครับ
And it's Cristiano Ronaldo.
เดี๋ยวโดเจอกับคาฟูล็อกสวยจัด โดมามูเซล่า เดี๋ยวยิงติด สวยสงกลับเบิ้ลเวราจะ เย็น
Look, this can still go either way.
มา
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ช่องนี้ โอ้ ย น่าเสียดายอะ เดี๋ยวยังไงสวนกลับโมโรมาริโอ เฮ้ย เฮ้ยกระตุกเล็กน้อยเมาส์
And here's Romario.
โอ้โหกระตุกกระตุก
Over to the left.
โดโอเค
Cristiano Ronaldo.
โยนมาสวย คาฟู
Cafu drives it forward.
ใจเย็น พักก่อน เบิ้ล นู่นครับผมเหมือนเดิมครับ
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
สูตรนี้ เบค
This game could yet yield a winner.
เอาโอ้โหไม่ทัน ถ้าทันอาจจะได้ลุ้นเปิดบอลนะ นิดเดียวครับกาก้าเปิดไป แล้วมาบอลทุ่ม ราฟาเอลวารานครับ ฟิลโฟเดนกลับมาใหม่
Foden.
วาราน เมาส์ มูเซล่าแทงมา
Musiala hoists it forward.
ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้ทั้งหากมาครับผม คาร์ลอส
Look, this can still go either way.
สวย
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
รอวิ่ง รอวิ่งหน่อย มอร์เดนเตส ไปครับผมยกมา มาแล้วครับเบคสวย
Attempts to play it through.
ขอแบบเปิดมง
There's no flag.
ยังติดนะโรนัลโดลงมาช่วยเกมรับครับ
Throw in.
นี่เลยครับฟูเบิลมา ขอแบบ โอ้โหติดฮะ เปิดไม่ดีนะช็อตนี้นะ
Managed to get it away.
แล้วสวย แลมพาร์ดบทต่อบทต่อ
Kaka.
ย้ำที่เดิมก่อนนะ ย้ำที่เดิมก่อน
Lampard
มา โอ้โหเฮ้ย
crosses it in.
เกือบได้
Deflected behind for a corner kick.
ครับทดหนึ่งนาที มาได้ corner ป่ะ ถ้า corner นี่โอเซียสวยครับ สวย
Well, they scored their first goal from the corner.
มาครับ กดมา ก่อน
What about now?
ทีเด็ด โอ้โห ไม่มีเข้ามาว่ะ ลูกนี้ก็ได้ คาฟู
Beckham plays it short.
ขอแบบ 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 อื้อหือมอเรนเตส น่าจะจบว่ะ น่าจะจบนะเนี่ย เด็กฮะสวยครับผมก็
Still inseparable.
ประมาณนี้เนาะ
We have penalties.
นะสำหรับคลิป
Yeah, no daylight between these two sides, but I have to say neither side really did enough to find the winner.
นี้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่นี่ว่า มี จุดโทษ มี จุดโทษ มีจุด โทษนี่ว่าลืมเลย
They just cancelled each other out.
นี่ฮะจุดโทษไป ดูจุดโทษดีกว่า ลืมเลยลืมเลยผมตั้งเองแท้ๆนะเจ็ดนาทีจุดโทษครับมา
Boy, you can feel the tension.
โอ้โหเปิดด้วย ว่ะ
It is so important to score the first one.
ใจเย็นนะ ขอแบบนิ่งๆก่อน ตรงกลางนี่แหละ โอ้โอ้โหเด็กอาเห็นเหมือนจะขยับฮะ
No, it's been saved. Oh, the keeper's done brilliantly to keep his eye on the ball and makes a great save.
คุณ พระ มาเซฟใหม่ เช็ค
Romario focusing on where he puts it.
อันแน่ ดึงชงดึงเชิง มาฝั่งนี้แล้วกัน อืมตรง กลาง เลยครับผมโรมาริโอ
Smacked it down the middle. Well, it's never easy to step up and take a penalty, but he slotted that home with authority.
หนึ่ง ศูนย์นะจุด โทษ มาผมย้ำลงที่เดิมนี่แหละ
Liverpool from one behind.
มาที่เดิมนี่แหละ ที่เดิมนี่แหละ โอ้
Great stop, keeper's denied him.
โอ้ โหเซฟได้
He was so focused there.
สองลูกติด
Fantastic save.
สองลูกติด
This to double their advantage.
มา โอ้โห คนละฝั่ง เลยครับทีนี้
It's in, too smart for the keeper.
โร นัลโดครับซี อาร์ เซเว่น เนี่ย
And he's put them two in front.
สองศูนย์นะตอนนี้นะ จุดโทษนะ มาดิ
Liverpool can't afford to miss another one.
มาดิ ต รงนี้เนี่ย มาดิ นั่นแหละมาครับผมหนึ่งลูกครับ
Oh, that was a great strike. He just gave the keeper absolutely no chance.
มอเรนเตส เออ ตรงกลางอาจจะไม่เข้าได้ไง
This to put them two up.
นะ โอ้โห ตรง กลางด้วยครับผม
Down the middle, right where the keeper was standing.
สามหนึ่งนะ ตอนนี้ สามหนึ่งนะ
And that doubles their lead.
ทำเป็นเล่น กากา
Liverpool must score to keep their hopes alive.
ขอแบบลื่นๆอ่ะ ลื่นๆมาครับผม
Oh, nerveless.
โอเค สอง สามไล่มา
Yeah, it's a guessing game for the keeper, and he guessed wrong.
ลูกเนี้ย ต้องเซฟ ก่อน ลูกเนี้ยต้องเซฟก่อนเมาส์เนี่ย
Cech obliged to stop this to keep them alive.
มา วัดใจเลยครับ โอ้โห คนละฝั่ง
That's it.
เรียบร้อยเลยฮะ
It is done.
อะไร จะเดาไม่ได้
Well, after a grueling game that went all the way, the winner is decided on penalties.
ขนาดนั้นครับเนี่ยเด็ก ยา ภาพนี้ก็สวยเหมือน กันนะ หวังว่าจะได้เห็น บ่อยๆในมาสเตอร์ลีก
It is a horrible way to lose.
ปีหน้านะครับ ภาคหน้านะ
They are heartbroken.
อยากเห็นมากๆนะครับ
Uh, commiserations, the definition of, of penalty heartbreak
แบบเป็นชู ธงชูถ้วย ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ
and part of the game that we find irresistible.
สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์
Total emotional despair for them.
กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณ ครับ
Well, thanks for your company, Jim, and a very good day to you.